สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยากจะมาแนะนำให้รู้จัก AppleCare กันนะคะ หลายคนคงเคยได้ยินชื่อของเขากันมาบ้าง แล้วก็สงสัยว่า เอ๊ะเราจำเป็นต้องซื้อพร้อมอุปกรณ์ของเราหรือเปล่า ก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องของ AppleCare ให้ฟังค่ะ โดยปกติเวลาที่เราทุกคนซื้อผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ iPad ก็ย่อมอยากให้เครื่องที่คุณรักอยู่กับคุณไปนานๆเลยใช่ไหมคะ ทุกเครื่องจะมาพร้อมกับประกัน ซึ่งจะคุ้มครองเฉพาะภายในตัวเครื่องฮาร์ดแวร์ และจำกัดระยะเวลาประกันเพียงแค่ 1 ปีเท่านั้น มาลองนึกภาพกัน ถ้าเกิดเครื่อง iPad หรือ iPhone ของเราเกิดอุบัติเหตุ ตกลงพื้น หน้าจอแตก กล้องเป็นรอย ทั้งๆที่เราเพิ่งซื้อได้ไม่นาน หรือหลังจากครบระยะเวลาประกัน 1 ปี เครื่องก็เกิดปัญหาฮาร์ดแวร์ทำให้ใช้งานไม่ได้ดังเดิม เมื่อเรานำเครื่องไปยังศูนย์บริการ service ก็พบว่าเครื่องของเราจะต้องได้รับการซ่อมแบบแลกเปลี่ยนเครื่องใหม่ หรือที่เขาเรียกกันว่าการ exchange เครื่องใหม่เท่านั้น ค่าใช้จ่ายสำหรับการซ่อมแบบแลกเปลี่ยนเครื่องก็จะขึ้นอยู่กับรุ่นของเครื่อง iPhone และ iPad อย่างในตัวอย่างราคาการซ่อมที่เห็นอยู่ ถ้าเครื่องของเราเป็น iPhone 11 Pro ก็จะมีราคาซ่อมแบบ Exchange อยู่ที่ 19,500 บาทค่ะ แต่ถ้าเราซื้อเครื่องพร้อมกับ AppleCare ก็จะอุ่นใจได้เยอะมาก เพราะเขาจะให้บริการทั้งการให้คำปรึกษารวมถึงความช่วยเหลือ โดยช่างผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับรองจาก Apple ค่ะ โดยจะเพิ่มระยะเวลาคุ้มครองเครื่องของเราจาก 1 ปีเป็น 2 ปี แถมไม่ได้ประกันแค่ฮาร์ดแวร์ภายในตัวเครื่องอย่างเดียวนะคะ ยังเพิ่มความคุ้มครองความเสียหายที่เกิดจากอุบัติเหตุได้ถึง 2 ครั้ง ไม่ว่าจะหน้าจอแตกหรือเครื่องกระแทก AppleCare ก็จะดูแลให้ แค่เราจ่ายค่าธรรมเนียมการให้บริการแต่ละครั้งก็จะรับเครื่องใหม่ได้เลย แถมถ้าใครซื้อเครื่อง iPad พร้อม Apple Pencil ตัว AppleCare ก็ไม่ได้คุ้มครองแค่เครื่อง iPad อย่างเดียวนะคะ จะรวมไปถึง Apple Pencil ด้วย คุ้มมากจริงๆ เพื่อเราทำ Pencil ของเรากลิ้งตกหล่น ก็ยังมี AppleCare คอยดูแลให้บริการเราอยู่ค่ะ สมมุติว่าเราเพิ่งซื้อเครื่อง iPad พร้อม Apple Pencil ราคารวม 17,300 บาท พอเราใช้งานไปสักพัก เกิดเราทำเครื่อง iPad และ Pencil ตกกระแทก หน้าจอแตก ใช้งานไม่ได้ทั้งคู่ เราจะมีค่าซ่อมแบบแลกเปลี่ยนเครื่องที่จะต้องจ่าย 8,800 บาท และมีค่าซ่อม Apple Pencil แยกต่างหากอีก 2,400 บาท รวมเป็น 11,200 บาท เกือบเท่าราคาซื้อใหม่เลยใช่ไหมคะ แถมเครื่องเนี้ยก็ยังผ่อนไม่หมดด้วย น่าหนักใจจริงๆ แต่ถ้าในวันแรกเราขอซื้อเครื่องพร้อม AppleCare ซึ่ง AppleCare จะมีราคา 2,500 บาทสำหรับเครื่อง iPad และเมื่อเกิดอุบัติเหตุทั้งเครื่อง iPad และ Pencil เราสามารถขอใช้บริการความคุ้มครองจาก AppleCare โดยเราจ่ายแค่ 1,600 บาทสำหรับเครื่อง iPad และ 1,000 บาทสำหรับ Apple Pencil ก็จะได้สินค้าใหม่ ในราคารวมตั้งแต่ตอนที่เราซื้อ AppleCare ตั้งแต่ต้น เบ็ดเสร็จรวมเป็น 5,100 บาทเท่านั้น หู นับว่าไม่ต้องจ่ายหลักหมื่น เสียน้อยย่อมดีกว่าเสียมากในอนาคต จริงไหมคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ฟังเรื่องราวของ AppleCare แล้วรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาไหมคะ ถ้าใครยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ AppleCare สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ของ Uficon ได้ที่ Line @uficon เพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ Apple และไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่รับฟัง สวัสดีค่ะ